สวัสดีค่ะผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะวันนี้แลนแลนพาผู้ชมมาอยู่ที่อุทยานหินเขางูนะคะจังหวัดราชบุรีค่ะซึ่งวันนี้นะคะมีงานประกวดบอนสีที่นี่ค่ะเราจะเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศในงานให้กับผู้ชมทางบ้านนะคะก่อนอื่นนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะสปอนเซอร์ในการเดินทางของเรานะคะก็คือสวนพลังใบชัยภูมิค่ะคิดถึงใบหอกใบไผ่ต้องพลังใบชัยภูมินะคะที่ท่านช่วย support ในการเดินทางของเราทุกครั้งที่เดินทางไปงานประกวดค่ะแล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะก็คือท่านชัยวัฒน์ลีเลียงนะคะนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาบอนสีค่ะที่เช่นเดียวกันค่ะท่านก็จะช่วย support ในการเดินทางที่แลนแลนพาเที่ยวเดินทางไปถ่ายทำงานประกวดต่างๆค่ะขอบคุณทั้งสองท่านมากๆค่ะผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่ไม้ลงสู่สนามแล้วค่ะผู้ชมค่ะเราจะเก็บภาพบรรยากาศให้ผู้ชมไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้นะคะผู้ชมค่ะไม้ทั้งหมดนะคะลงทะเบียนค่ะลงทะเบียนไปทั้งหมด161ต้นนะคะรวมทุกประเภทนะคะ อย่างที่บอกค่ะไม้หน้าร้อนเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมาค่ะอากาศร้อนมากเลยค่ะแล้วก็ทำให้ใบบอนเสียหายนะคะมีใบน้อยลงค่ะแล้วก็ทางสวนก็จะไม่นำมาประกวดนะคะและทีนี้ค่ะก็ทางสวนก็จะคัดไม้มา หน้าร้อนไม้100 กว่าต้นก็ถือว่าไม่น้อยนะคะผู้ชมค่ะ ถือว่าไม่น้อยนะ จะมีประเภทฟอร์มกอธรรมชาติค่ะแล้วก็ใบหอกใบไผ่ใบกลมใบกาบค่ะใบไทยค่ะ แล้วก็ด่างป้าย ถือว่าคนเยอะอยู่นะคะ
ป้ายด้านหน้านะครับอาจจะสลับกันอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ ด่างป้ายด่างป้ายนะครับ ตัดตามนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดู แถวแรก เป็นบอลด่างนะครับสูงไม่เกิน5 นิ้วตรงผมนะครับ แถวที่2เป็นบอลป้ายนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์เดินทางมาจากเมืองกาญเหรอคะ
ครับ
มาซื้อไม้ไปเลี้ยงเหรอคะ
ครับ
โอ้อะไรมั่งคะอาจารย์คะส่วนใหญ่แล้วเป็นบอนหรือว่าอะไรคะอ๋อโชคชัน
ชุดเจ้าจัง
อ๋อ เยอะไหมคะที่บ้านตอนนี้สะสมเยอะไหมคะ
อ๋อเพิ่งจะ ซื้อเข้า
เพิ่งจะเริ่มเลี้ยงใช่ไหมคะ
เพิ่งครับ
ตอนนี้ราคาเขาจับต้องได้ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ด่างๆอย่างเงี้ย อุ้ยสวยมากเลยค่ะ นี่เดินทางมาซื้อต้นไม้โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ <laughs> ขอบคุณนะคะอาจารย์ที่ได้ร่วมพูดคุยขอบคุณค่ะขออนุญาตนะคะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะเดินทางมาจากที่ไหนคะ
สวัสดีค่ะ สมุทรปราการค่ะค่ะสวนโซเป็นสวนโชคเก้าชั้น
สมุทรปราการ โชคเก้าชั้นนะคะแต่วันนี้มางานประกวดบอนสี
ใช่ค่ะ ใช่พอดีเพื่อนฮักการ์เด้นที่บอนสีอะค่ะเขาจัดงานก็เลยมาสนับสนุนเนี่ยค่ะเป็น
ค่ะ อ๋อมาร่ว
ใช่
มในงานมาชมงานนะคะ
ใช่ใช่มาชมงานดูว่าบอนเป็นยังไงคึกคักดีค่ะนี่น้องน้องเขาก็เอาโชคเก้าชั้นมาโปรโมทด้วยใช่ค่ะก็ดี
อ๋อ <laughs> ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้โชคเก้าชั้นเราก็ไม่เงียบนะคะ
ค่ะคึกคักดี
ก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่เพราะว่าต่างชาติให้ความสนใจเนาะ
ได้ใช่ ใช่ใช่ที่สวนก็ส่วนใหญ่ลูกค้าต่างชาติเข้าใช่ไปเข้าไปนั่นนะคะ
อืม อ๋อ ค่ะค่ะ
ใช่
ก็พี่แลนไม่ค่อยได้ไปทางนั้นไม่ได้ไปโซนนั้นนะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ
ก็จะเข้าอยู่หลายสวนเหมือนกันที่มีโชคเก้าชั้น
ค่ะ
ถ้าตามงานประกวดอีกทีก็น่าจะเป็นสวนสิริกิติ์เนาะ
เออใช่ค่ะสวนเศรษฐกิจ
จะนำไม้ไปร่วมประกวดด้วยไหมคะ
12 ปีที่แล้วปีที่แล้วไม่ได้เอาไปแต่ปีนี้อาจจะดูต้องดูว่าเขามันดูฝนด้วยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเอาต้นไม้ไปถ้าเกิด ฝนตกลงเราก็จะห่วงนิดนึงครั้งที่แล้วเอาไปตอนงานรอที่สวนหลวง
อืม ค่ะ
งานสวนหลวงอันนั้นเอาไปนะคะ
ค่ะ เพราะว่าต้องทิ้งไม้เอาไว้อะเนาะจะทำให้ไม้เราเสียหายและอีกอย่างไม้ที่เรานำเข้าประกวดส่วนใหญ่เราก็จะคัดไม้ที่มีมูลค่าที่สวยงามไปเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะกลัวไม้เสียหาย
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะยังไงฝากด้วยค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ ดูค่ะผู้ชมค่ะ ไม้161ต้นนะคะรวมทุกประเภทนะคะ ไม่น้อยนะถือว่าไม่น้อยนะคะเพราะว่าหน้าร้อนไม้ก็จะเสียหายเยอะ
ไม้นั่นเองนะครับท่านอื่นนี้ขออยู่ด้านนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวให้กรรมการได้ปฏิบัติหน้าที่นะครับพร้อมหมดหรือยังครับผม ถ้าระหว่างนี้ท่านเห็นว่าไม้ของท่านเนี่ยอาจจะเกิดลมพัดนะครับใบมันตกมันติดกระแสเนี่ยขอให้แจ้งได้แจ้งที่ผมได้เดี๋ยวจะเดิน
เดี๋ยวเราเข้ามาแอบถ่ายก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวกรรมการก็ไล่เราออกไปข้างนอกแล้วนะคะผู้ชมคะเราก็มาเก็บ ภาพรวมให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมก่อนค่ะ เดี๋ยวก็โดนไล่ออกนะเพราะว่าคณะกรรมการจะเข้ามาตัดสินไม้ค่ะ ดูแต่ละต้น
โดยรอบสนามนะครับด้านในนี้ขอสงวนไว้ให้ท่านคณะกรรมการและทีมผู้ช่วยนะครับผมขอเรียนเชิญครับ
ตอนนี้ก็โดนไล่ออกจากสนามเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอกก่อนนะผู้ชมค่ะน้องต้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะให้น้องต้น แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ผมชื่อต้นครับเป็น
ค่ะ
ลูกของสวนปอมแก้วครับ
ส่วนอาจารย์ป้อมแก้วนะคะวันนี้นำไม้มาร่วมประกวดด้วยไหมคะ
ครับผม
แล้วก็น้องก็เป็นแอดมินกลุ่มด้วยเนาะจริงๆแล้วนะผู้ชมค่ะจริงๆแล้วอ่ะคือรู้จักแต่ชื่อเสียงยังไม่เคยเจอหน้าตาเลย
<laughs> ไม้มัน ครับผม
<laughs> ยังไม่เคยเจอหน้าตาเลยวันนี้มาเจอน้องก็เลย อยากให้ผู้ชมทางบ้านได้รู้จักน้องด้วยนะ
ครับผมฝากไปด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นนักพัฒนารุ่นใหม่ๆเลยนะคะนักพัฒนารุ่นใหม่เนาะของบอนสีที่ต่อไปอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
เราต้องเรียกว่าอาจารย์แล้ว
โอ้โห
ต้องเรียกอาจารย์แล้วค่ะเพื่อเด็กรุ่นหลังๆมาก็จะได้รู้จักนะคะแล้ววันนี้พี่แลนยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ครับผม ครับสวัสดี
น้องต้นค่ะขอบคุณมากค่ะ มาแอบดูกันค่ะตรงนี้ค่ะตอนนี้นะคะไม้ลงสนามครบหมดแล้วนะคะทั้งหมดนะคะรวมทุกประเภทค่ะ161ต้นค่ะผู้ชมค่ะถือว่าไม่น้อยนะคะกับหน้าร้อนค่ะหน้าร้อนเพราะว่าเมษาที่ผ่านมานะบอกเลยนะว่าไม้ใบหลุดร่วงไปหมดค่ะหน้าร้อนปัญหาของบอนสีก็คือใบเขาจะไม่ดกนะคะเพราะฉะนั้นค่ะพอใบไม่ดกเจ้าของสวนก็จะไม่นำเข้าร่วมประกวดนะคะผู้ชมค่ะเนี่ยดูฟอร์มกอที่เราเห็นอยู่นี่ เนี่ยสวยงามมากดูต้นนี้สิ นี่มาแบบไม่เช็ดใบเลยนะคะมาแบบธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ เนี่ย สวยงามมาก ดูค่ะดู โอ้โหสุดๆ ถือว่าไม่น้อยนะคะผู้ชมค่ะถือว่าไม่น้อยนะ กับบอนหน้าร้อนค่ะ ค่ะตอนนี้คณะกรรมการก็ลงตัดสินไม้แล้วนะคะและเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะพอคณะกรรมการตัดสินไม้เสร็จนะคะเราก็จะเข้าไปเก็บรายละเอียดว่าต้นไหนได้รางวัลกลับบ้านบ้างค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่งานประกวดบอนสีนะคะอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ วันที่2 มิถุนายน 2567 นะคะมีงานประกวดบอนสีค่ะเราก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมนะคะ ค่ะผู้ชมคะตอนนี้นะคะคณะกรรมการค่ะก็ตัดสินไม้เสร็จสิ้นครบหมดแล้วนะคะทุกประเภทค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเริ่มชมนะคะว่ามีประเภทไหนบ้างแล้วก็ต้นไหนได้รางวัลกลับบ้านบ้างค่ะ วันนี้แลนแลนพาเที่ยวค่ะพาทุกท่านมาอยู่ที่อุทยาน งูค่ะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเริ่มชมนะคะตั้งแต่เริ่มชมตั้งแต่ประเภทแรกนะคะผู้ชมค่ะ ประเภทแรกบอนที่ ได้รับรางวัลกลับบ้านค่ะ
ตอนนี้แหละ ร้อนน้อยหน่อย
ประเภทแรกนี้นะคะก็คือประเภท บอนด่างป้ายสูงไม่เกิน5นิ้วนะคะผู้ชมค่ะ3ต้นที่เรามองเห็นอยู่นี่ค่ะก็คือ จะมาชิงยอดเยี่ยมกันนะคะต้นนี้ค่ะด่างป้ายสูงไม่เกิน5นิ้วต้นนี้ได้รางวัลที่1ค่ะสวยไหมคะสวยมากเลยอ่ะมาดูต้นนี้ค่ะต้นนี้ได้รางวัลที่2ค่ะ รางวัลที่2แล้วก็ต้นนี้ค่ะต้นนี้ได้รางวัลที่3ต้นนี้ได้รางวัลที่4ค่ะ ต้นนี้ รางวัลที่5ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่6
ป้ายสูงเกิน5นิ้วแล้วก็ด่างป้ายสูง
ต้นนี้ได้รางวัลที่7ค่ะ
ยอดเยี่ยมกันนะครับ
ต้นนี้รางวัลที่8ค่ะประเภทนี้นะคะผู้ชมคะส่งไม้เข้าร่วมทั้งหมด8ต้นก็ติดรางวัลทั้ง8ต้นนะคะไม้ทั้งหมดมี161ต้นค่ะแล้วมาดูประเภทต่อไปค่ะ มาดูประเภทต่อไปค่ะ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็ประเภทต่อไปก็คือด่างป้ายสูงไม่เกิน5นิ้วค่ะต้นนี้ค่ะ ได้รางวัลที่1ค่ะ ต้นนี้รางวัลที่2ค่ะ แล้วก็ต้นนี้รางวัลที่3ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่4ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่5ค่ะ ต้นนี้รางวัลที่6ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่7ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่8ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่9ค่ะ
ครับคะแนนที่ 2 เป็นของด่าง
แล้วก็ต้นนี้ค่ะ
สูงเกิน5นิ้ว
รางวัลที่10ค่ะไปดูประเภทต่อไปค่ะ
อันนี้ด่างนะครับเป็นคะแนนที่4ด่างเกิน5นิ้วครับ
ตอนนี้กำลังลุ้นยอดเยี่ยมอยู่นะคะ
เช่นเดียวกันครับอาจารย์ครับ ยอดเยี่ยมนะครับของประเภทด่างป้ายเหมือนกันชนะเลิศคือบอนสีประเภทด่างสูงเกิน 5 นิ้วนะครับ
ต้นนี้ได้รางวัลยอดเยี่ยมนะคะ มณีมรกตค่ะต้นนี้ได้รางวัลยอดเยี่ยมนะคะก็คือประเภทด่างป้ายนะคะผู้ชมคะแล้วดูประเภทต่อไปค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่1ค่ะ ประเภทด่างสูงเกิน5นิ้วค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่2ค่ะ ต้นนี้รางวัลที่3ค่ะสวยมาก ต้นนี้ได้รางวัลที่4ค่ะ ต้นนี้รางวัลที่5ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่6ค่ะ มาดูตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะผู้ชมขาเอาไม้ประเภทด่างนะคะด่างป้ายนะคะมาชิงยอดเยี่ยมกันค่ะก็คือมี3ประเภทนะคะก็คือต้นนี้ได้รางวัลยอดเยี่ยมค่ะ สุดยอดนะลุงนะ
มณีมรกต
แค่นี้
ใบเบียดก็ยังอยู่
ต้นนั้น ใบเบี้ยยังอยู่
ใบก็ไม่เสียเลยสักใบ
ไม่คณะกรรมการดูที่ว่ามันด่างชัดเจนทุกใบด้วย
ใช่
ค่ะ แต่ของเรามันมีบางใบก็มีด่างน้อยเห็นไหมคะ
มันไม่บางใบด่างบางใบไม่ด่าง
ค่ะค่ะ เดี๋ยวไปดูประเภทต่อไปค่ะผู้ชมคะประเภทบอนใบยาวนะคะผู้ชมคะ ตรงนี้ก็คือประเภทบอนใบยาว ใบยาวตรงนี้ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่1ค่ะ
ที่ 4เป็นของใบยาว
ต้นนี้ได้รางวัลที่2ค่ะ
ของใบยาวนะครับคะแนน
ต้นนี้ได้รางวัลที่3ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่4ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่5ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่6ค่ะ ต้นนี้รางวัลที่7ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่8ค่ะ
ครับสำหรับผลนะครับ
ต้นนี้
ประเภททั่วไป
รางวัลที่9ค่ะ
แยกต่างประเภทไปนะยอดเยี่ยมได้แก่
แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่10ค่ะ
ชื่อเหมือนฝันครับได้รับรางวัลยอดเยี่ยม
เดี๋ยวไปดูประเภทต่อไปค่ะ แล้วส่วนตรงนี้นะคะชิงรางวัลยอดเยี่ยมกันก็จะมีประเภทบอนใบยาวแล้วก็บอนใบไทยบอนใบกลมใบกาบนะคะชิงยอดเยี่ยมกันแล้วสรุปแล้วค่ะต้นที่ได้ยอดเยี่ยมนะคะก็คือประเภทบอนใบไทยนะคะเหมือนฝันค่ะเหมือนฝันใบไทยต้นนี้ได้รางวัลยอดเยี่ยมค่ะ
ถ่ายภาพได้แต่ขอให้ใช้ความระมัดระวัง
แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่2ค่ะ
บ่าย 2:30นะครับ ผู้ใหญ่ที่จะ
ต้นนี้ได้รางวัลที่3ค่ะ
นะครับรอนิดนึงประมาณ
ต้นนี้ได้รางวัลที่4ค่ะ
สามารถเข้ามาเก็บภาพนะครับ
ต้นนี้ได้รางวัลที่5ค่ะ
มาเที่ยวชมนะครับเก็บภ บอนสีได้ที่ชนะเลิศต่างๆ
ต้นนี้ได้รางวัลที่6ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่7ค่ะ ดูสีสันของไม้ค่ะผู้ชมค่ะต้นนี้ได้รางวัลที่7แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่8ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่9ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่10ค่ะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูประเภทต่อไปค่ะ ทำอะไรทองอาจารย์ ยินดีด้วยนะคะอาจารย์ค่ะ
เอาจนได้
เอาจนได้เอาจนได้เอาจนได้ ยอดเยี่ยมค่ะมาดูกันต่อค่ะตรงนี้ก็คือประเภทบอนใบกลมนะคะผู้ชมค่ะใบกลมต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่1ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่2ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่3ค่ะ อันนี้คือประเภทบอนใบกลมนะคะผู้ชมค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่4ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่5ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่6ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่7ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่8ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่9ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ได้รางวัลที่10ค่ะ เดี๋ยวไปดูประเภทต่อไปนะคะผู้ชมค่ะประเภทต่อไปก็คือประเภทบอนใบกาบค่ะเดี๋ยวมาดูว่าต้นไหนได้รางวัลที่1ค่ะ ส่วนประเภทบอนใบกาบนะคะผู้ชมค่ะต้นนี้ได้รางวัลที่1ค่ะ ต้นนี้สีช็อกโกแลต ถ้ามองอีกทีเหมือนสีม่วงเลยนะคะผู้ชมค่ะต้นนี้ได้รางวัลที่1สีเขาสวยมากเลยค่ะเป็นบอนกาบนะคะ รางวัลที่1ค่ะและต้นนี้ทวิภพค่ะรางวัลที่2ค่ะ ต้นนี้เหมือนราศีพฤษภแต่ไม่แน่ใจนะคะว่าใช่หรือเปล่านะคะต้นนี้ได้รางวัลที่3ค่ะ แล้วก็ต้นนี้เป็นลูกไม้เช่นเดียวกันค่ะได้รางวัลที่4ค่ะ ทวิภพต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่5ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่6ค่ะ ต้นนี้รางวัลที่7ค่ะ รัตปัก ต้นนี้ รางวัลที่8ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่9ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่10ค่ะ ไปดูประเภทต่อไปนะคะก็คือประเภทบอนใบไผ่ค่ะผู้ชมค่ะบอนใบไผ่นะคะแลนแลนพาเที่ยวนำเข้าร่วมประกวดด้วยต้นหนึ่งนะคะแล้วก็ตกรอบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ บอนใบไผ่ค่ะมาดูกันว่าต้นไหนได้รางวัลที่1นะคะต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่1นี่คือประเภทบอนใบไผ่ ต้นนี้ได้รางวัลที่1ต้นนี้รางวัลที่2ค่ะ ต้นนี้รางวัลที่3ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ รางวัลที่4ค่ะ ต้นนี้ค่ะ รางวัลที่5ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่6ค่ะ ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่7ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่8ค่ะ ต้นนี้รางวัลที่9ค่ะ ต้นนี้รางวัลที่10ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมประเภทต่อไปนะคะ ก็คือประเภทบอนใบหอกค่ะมาดูว่าใบหอกต้นไหนได้รางวัลกลับบ้านค่ะ ต้นนี้ค่ะประเภทบอนใบหอกต้นนี้ได้รางวัลที่1ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ได้รางวัลที่2ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่3ค่ะ ต้นนี้รางวัลที่4ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ได้รางวัลที่5ค่ะ ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่6ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่7ค่ะ ต้นนี้รางวัลที่8ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่9ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ได้รางวัลที่10ค่ะ ไปดูประเภทต่อไปนะคะผู้ชมคะประเภทนี้ก็คือเป็นประเภทบอนฟอร์มกอธรรมชาตินะคะใบหอกแล้วก็ใบไผ่รวมกันค่ะก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่1นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะกอเขาจะแน่นแบบนี้เลยนะคะเป็นฟอร์มกอธรรมชาตินะแล้วก็เห็นไหมธรรมชาติจริงๆนะคะผู้ชมค่ะไม่ได้เอาหลายๆต้นมาปลูกรวมกันนะคือเขาจะแตกออกมาอย่างที่แลนบอกค่ะ ที่สอบถามอาจารย์ท่านมานะคะก็คือผ่าหัวเขาให้เป็นสี่แฉกเหมือนเค้กนะคะแล้วก็มาวางลงไปแล้วเขาก็จะแตกออกมานะคะต้นนี้ก็แล้วก็จะได้กอธรรมชาติ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมกำลังแตกออกมาข้างๆเนี่ย กำลังแตกออกมาเห็นไหมคะต้นนี้ได้รางวัลที่1ค่ะเป็นฟอร์มกอธรรมชาตินะแล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่2ค่ะ พอต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่พอเขาเอาต้นใหญ่เป็นฟอร์มกอธรรมชาติแตกออกมาแบบนี้เขาก็จะโดดเด่นค่ะแล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่3เห็นไหมคะแน่นเลยอ่ะรางวัลที่3ค่ะต้นนี้สีสวยด้วยสีสม่ำเสมอด้วยและต้นนี้ได้รางวัลที่4ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่5ค่ะ ต้นนี้รางวัลที่6ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่7ชอบสีต้นนี้มากเลยค่ะสีต้นนี้นะคะเขาจะมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงแล้วก็ สีออกสีดำสีช็อกโกแลตนะคะเนี่ยต้นนี้สีสันสวยมาก แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้ที่8ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่9ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะต้นนี้ก็สีสวย ต้นนี้ดูสีค่ะรางวัลที่10ค่ะไปดูประเภทสุดท้ายนะคะประเภทสุดท้ายก็คือฟอร์มกอธรรมชาติอันนี้ก็จะเป็น ใบกลมใบยาวใบไทยใบกาบรวมกันนะคะแล้วก็มาดูกันโอ้ อันนี้เขาเรียกว่าสมมงเลยค่ะสวยมากแล้วก็ดูค่ะแน่นๆเลยนะคะนี่ค่ะแน่นเลยเห็นไหมคะ เนี่ยแน่นจนแบบนี่ต้องเปลี่ยนกระถางให้เขานะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็กำลังแตกออกมาอีกโอ้แน่นมากเลยค่ะฟอร์มกอธรรมชาติต้นนี้กอนี้ได้รางวัลที่1ค่ะ แล้วก็กอนี้ค่ะอันนี้เหมือนกับว่าหน้าฝนเริ่มแตกออกมาเห็นไหมคะเนี่ยยังโตไม่เท่ากันเลยเยอะเลยอ่ะพันดาวค่ะต้นนี้ได้รางวัลที่2ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่3ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่4ค่ะ ต้นนี้รางวัลที่5ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่6ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ รางวัลที่7ค่ะ ต้นนี้รางวัลที่8ค่ะ ต้นนี้รางวัลที่9ค่ะ ฟอร์มแบบเบียดกันใบกระจายเลยค่ะแล้วก็ต้นนี้รางวัลที่10ค่ะ ผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ก็เราก็รู้ผลกันหมดแล้วนะคะว่าต้นไหนได้รางวัลกลับบ้านค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าของไม้ ทุกสวนเจ้าของไม้ทุกต้นนะคะที่ได้รับรางวัลกลับบ้านค่ะตอนนี้นะคะก็ กำลังรอรับรางวัลกันอยู่ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะจนจบคลิปค่ะฝากติดตามทุก EP ด้วยนะคะผู้ชมคะที่เรามาทำงานที่นี่ค่ะมาถ่ายทำที่นี่นะคะต้องขอขอบคุณนะคะเฮียชัยค่ะสวนพลังใบชัยภูมินะคะแล้วก็ นายกค่ะสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาบอนสีแห่งประเทศไทยท่านชัยวัฒน์ดีเลียงนะคะที่ช่วย support ในการเดินทางของช่องแลนพาเที่ยวค่ะโดยเฉพาะเฮียชัยนะคะพลังใบชัยภูมิ คิดถึงใบหอกใบไผ่ต้องพลังใบชัยภูมิค่ะ แล้วเราจะเจอกันใหม่นะคะ ผู้ชมคะกับงานประกวดครั้งต่อไปก็คือวันที่ 8 สิงหาคมค่ะ ที่สวนสิริกิติ์นะคะ ท่านใดอยู่ใกล้นะคะ เชิญชวนนะคะ เราจะมีนัดกันค่ะที่สวนสิริกิติ์ค่ะ สามารถตามไปชมงานได้ วันนั้นก็จะมีงานประกวด ก็จะมีประกวดบอนสีโชว์เก้าชั้น ประกวดโชว์เก้าชั้น ประกวดโป๊ยเซียน ประกวดอโกนิมานะคะ ท่านใดอยู่ใกล้เชิญชวนนะคะ เราจะไปเจอกันที่นั่นค่ะ ท่านสสค่ะ จังหวัดราชบุรีนะคะ ท่านก็ให้เกียรติมาเป็นผู้มอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลกลับบ้านนะคะ ยกองค์กลับใช่ไหมคะโอ้สวยงามมากเลยยอดเยี่ยมตามงานติดนะคะอาจารย์ โอเคค่ะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งค่ะสวนขวัญชลีค่ะ ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมค่ะ น่ารักค่ะเข้าใจทำมากเลยเนาะ ยกองค์เนี้ยน่ารักมากเลย ฝนตกค่ะ ต้องย้ายจากเวทีลงมาด้านล่างนะคะ เนี่ย แล้วก็กำลังจัดระเบียบถ้วยรางวัลอยู่ค่ะ ฝนตกฝนตก ไม้ติดรางวัลกี่ต้น ติด13หลุด2ต้น พลังใบชัยภูมิส่งไม้15ต้นนะคะ แล้วก็ติดรางวัล13ต้นค่ะผู้ชมค่ะ ก็ยินดีกับเฮียชัยด้วยนะคะ ไม้ติดรางวัล13ต้นค่ะ
ผู้ที่สาบอนสีพิษณุโลกครับผม ต้องขอขอบคุณ ศิลปะไม่เคยมองขาดวัฒนธรรมชวนให้ศรัทธามรดกชาติเรางามตา มรดกชาติเรางามตาและจะพาไปเที่ยวทั่วไทย จากสวนสมพงษ์ ของเราอุทยานภูเขาเรือสวนนาไร จะพาไปเที่ยวทุกที่สำราญปรีของดีมากมายเสน่ห์มนต์ขลังเมืองไทย
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปค่ะ เจอกันใหม่นะคะกับคลิปต่อไป EP ต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ EP นี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ